นายจิรายุห่วงทรัพย์โฆษกกระทรวงกลาโหมในฐานะประธานคณะกรรมาธิการวิสามัญศึกษาพิจารณาการถ่ายโอนธุรกิจของกองทัพเปิดเผยว่าคณะกรรมาธิการได้เชิญผู้แทนจากกองทัพอากาศสำนักงานการบินพลเรือนและการท่าอากาศยานแห่งประเทศไทยหรือ AOT เข้าชี้แจงว่ามีความพร้อมในการรับพื้นที่สนามงูหรือสนามกอล์ฟกันตรัตน์ที่อยู่กลางสนามบินดอนเมืองกรณีต้องยกเลิกหรือไม่หลังจากมีข่าวว่าการท่าอากาศยานระบุว่าหากรับไปก็จะไม่คุ้มค่าต่อการพัฒนาสนามบินโดยนายกิรติกิจมานวัฒน์กรรมการผู้อำนวยการใหญ่บริษัทท่าอากาศยานไทยชี้แจงว่าการรับคืนจากกองทัพอากาศสามารถทำได้โดยในเรื่องความปลอดภัยซึ่งแม้ที่ผ่านมาสถาบันการบินพลเรือนและองค์กรการบินระหว่างประเทศหรือ ICAO จะรับรองความเสี่ยงที่ยอมรับได้ก็ตามแต่ที่ผ่านมาจากรายงานสถิติของท่าอากาศยานดอนเมืองก็พบว่ามีปัญหาเกิดขึ้นเช่นมีรถกอล์ฟฝ่าฝืนสัญญาณไฟนักกอล์ฟไม่ระมัดระวังในการเดินตัดจุดผ่านของรันเวย์สนามบินมียานพาหนะฝ่าฝืนสัญญาณไฟแจ้งเตือนนักกอล์ฟไม่ทราบวิธีการปฏิบัติในการขับรถกอล์ฟข้ามทางขับและหอบังคับการบินมองไม่เห็นทางขับช่วงดังกล่าวเนื่องจากมีต้นไม้ของสนามกอล์ฟบดบังแม้จะอยู่ในมาตรฐานความเสี่ยงที่ยอมรับได้แต่หากไม่มีสนามกอล์ฟก็จะมีความปลอดภัยสูงมากกว่าสำหรับคำถามที่ว่าหากรับคืนจากกองทัพอากาศแล้วการท่าอากาศยานจะนำไปใช้ประโยชน์อะไรกรรมการผู้อำนวยการใหญ่ชี้แจงว่าจะนำมาพัฒนาเป็นทางเชื่อมต่อของเครื่องบินเข้าสู่รันเวย์ที่ 1 และรันเวย์ที่ 2 ซึ่งก็จะทำให้มีความปลอดภัยมากยิ่งขึ้นและนำไปสู่แผนการพัฒนาเพิ่มศักยภาพการบินในการเพิ่มเที่ยวบินหรือจำนวนผู้โดยสารในอนาคตอันใกล้นี้ได้ด้านผู้แทนจากกองทัพอากาศพลอากาศตรีธนชัยอากาศวัฒนะเจ้ากรมสวัสดิการทหารอากาศชี้แจงว่าตั้งแต่ปี 2563 สนามกอล์ฟแห่งนี้ได้ถูกตรวจสอบมาโดยตลอดในเรื่องความปลอดภัยซึ่งยังยืนยันว่ามีความปลอดภัยทั้งในด้านมาตรฐานการบินและการรักษาความปลอดภัยในพื้นที่สนามบินแต่หากรัฐบาลพิจารณาเห็นเป็นอย่างไรเป็นเรื่องในระดับนโยบายส่วนการชดเชยทางกองทัพอากาศได้ประเมินว่ามีค่าใช้จ่ายประมาณ 90-100 ล้านบาทต่อปีหากคำนวณอยู่ที่ 30 ปีการท่าอากาศยานอาจต้องจ่ายค่าชดเชยเป็นเงินประมาณ 3,000 ล้านบาททั้งนี้ขึ้นอยู่กับแนวทางของรัฐบาลจะพิจารณาต่อไปนายจิราวุฒิกล่าวต่อไปว่าคณะกรรมาธิการได้ข้อยุติแต่จะขอความเห็นเพิ่มเติมไปยังวิทยุการบินในเรื่องดังกล่าวเพื่อประกอบรายงานสรุปนำเสนอต่อรัฐสภาและรัฐบาลต่อไป